สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง ยี่สิบ อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดูกันว่าแต่ละอำเภอมีทั้งหมดกี่ตำบล ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ เขตที่หนึ่ง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ประกอบไปด้วย สิบห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลในเมือง รอบเมือง เหนือเมือง ขอนแก่น นาโพ สะอาดสมบูรณ์ สีแก้ว ปอพาน นนลัง หนองแก้ว หนองแวง ดงลาน แคนใหญ่ โนนตาล และเมืองทองครับ เขตที่สอง อำเภอเกษตรวิสัย ประกอบไปด้วย สิบสาม ตำบล ได้แก่ ตำบลเกษตรวิสัย เมืองบัว เหล่าหลวง สิงโคก ดงครั่งใหญ่ บ้านฝาง หนองแวง กำแพง กู่กาสิงห์ น้ำอ้อม โนนสว่าง ทุ่งทอง และดงครั่งน้อยครับ เขตที่สาม อำเภอปทุมรัตต์ ประกอบไปด้วย แปด ตำบล ได้แก่ ตำบลบัวแดง ดอกล้ำ หนองแคน โพนสูง โนนสวรรค์ สระบัว โนนสง่า และขี้เหล็กครับ เขตที่สี่ อำเภอจตุรพักตร์พิมาน ประกอบไปด้วย สิบสอง ตำบล ได้แก่ ตำบลผัวช้าง หนองผือ เมืองหงส์ โคกล่าม น้ำใส ดงแดง ดงกลาง ป่าสัง อีง่อง ลิ้นฟ้า ดู่น้อย และศรีโคตร เขตที่ห้า อำเภอธวัชบุรี ประกอบไปด้วย สิบสอง ตำบล ได้แก่ ตำบลนิเวศ ธงธานี หนองไผ่ ธวัชบุรี อุ่มเม้า มะอึ ขวาวทุ่ง ผายสาร เมืองน้อย บึงนคร ราชธานี และหนองพอก เขตที่หก อำเภอพนมไพร ประกอบไปด้วย สิบสาม ตำบล ได้แก่ ตำบลพนมไพร แสนสุข กุดน้ำใส หนองทับไทย โพใหญ่ วารีสวัสดิ์ โคกสว่าง โพชัย นานวล คำไฮ สระแก้ว ค้อใหญ่ และชานุวัน เขตที่ เจ็ด อำเภอโพนทอง ประกอบไปด้วย สิบสี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลโคกกกม่วง แวง นาอุดม สว่าง หนองใหญ่ โพธิ์ทอง โนนชัยศรี โพธิ์ศรีสว่าง อุ่มเม่า คำนาดี พรมสวรรค์ สระนกแก้ว วังสามัคคี และโคกสูงครับ เขตที่ แปด อำเภอโพธิ์ชัย ประกอบไปด้วย เก้า ตำบล ได้แก่ ตำบลขามเปี้ย เชียงใหม่ บัวคำ อัดคะคำ สะอาด คำพะอุง หนองตาไก้ ดอนอง และโพธิ์ศรี เขตที่ เก้า อำเภอหนองพอก ประกอบไปด้วย เก้า ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองพอก บึงงาม ภูเขาทอง กกโพธิ์ โคกสว่าง หนองขุ่นใหญ่ รอบเมือง ผาน้ำย้อย และท่าสีดาครับ เขตที่ สิบ อำเภอเสลภูมิ ประกอบไปด้วย สิบแปด ตำบล ได้แก่ ตำบลนางาม กลาง เมืองไพร นาแซง นาเมือง วังหลวง ท่าม่วง ขวาว โพธิ์ทอง ภูเงิน เกาะแก้ว นาเลิง เหล่าน้อย ศรีวิไล หนองหลวง พรสวรรค์ ขวัญเมือง และบึงเกลือครับผม เขตที่ สิบเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ ประกอบไปด้วย สิบห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลสะคู ดอกไม้ นาใหญ่ หินกอง เมืองทุ่ง ผัวโทน บ่อพันขัน ทุ่งหลวง หัวช้าง น้ำคำ ห้วยหินลาด ช้างเผือก ทุ่งกุลา ทุ่งศรีเมือง และจำปาขันครับ เขตที่ สิบสอง อำเภอเมืองสรวง ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองผือ หนองหิน คูเมือง เมืองสรวง และกกกุงครับ เขตที่ สิบสาม อำเภอโพนทราย ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลโพนทราย สามขา ศรีสว่าง ยางคำ และธาตุหาดขาวครับ เขตที่ สิบสี่ อำเภออาจสามารถ ประกอบไปด้วย สิบ ตำบล ได้แก่ ตำบลโพนเมือง อาจสามารถ บ้านแจ้ง หน่อม หนองหมื่นถ่าน หนองขาม โหรา หนองบัว ขี้เหล็ก และบ้านดู่ครับ เขตที่ สิบห้า อำเภอเมยวดี ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลเมยวดี ชุมพร บุ่งเลิศ และชมสะอาดครับ เขตที่ สิบหก อำเภอศรีสมเด็จ ประกอบไปด้วย แปด ตำบล ได้แก่ ตำบลโพธิ์ทอง ศรีสมเด็จ เมืองเปลือย หนองใหญ่ สวนจิก โพไส หนองแวงควง และบ้านบากครับ เขตที่ สิบเจ็ด อำเภอจังหาร ประกอบไปด้วย แปด ตำบล ได้แก่ ตำบลดินดำ ปาฝา ม่วงลาด จังหาร ดงสิงห์ ยางใหญ่ ผักแว่น และแสนชาติ เขตที่ สิบแปด อำเภอเชียงขวัญ ประกอบไปด้วย หก ตำบล ได้แก่ ตำบลเชียงขวัญ พลับพลา พระธาตุ พระเจ้า หมู่ม้น และบ้านเขืองครับ เขตที่ สิบเก้า อำเภอทุ่งเขาหลวง ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลทุ่งเขาหลวง เถิดไทย มะบ้า เหล่า และบึงงามครับผม และเขตสุดท้าย เขตที่ ยี่สิบ อำเภอหนองฮี ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองฮี สาวแห ดุกอึ้ง และเด่นลาด หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ